โอเค สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็น เทปรีวิวตัวที่2ที่อัดต่อจากตัวแรกนะ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นเทปรีวิว ที่ผมจะอัดของ นินจาเต่า นะครับ นินจาเต่าฉบับนี้บอกไว้ก่อนว่ามันเป็นฉบับที่ยกเครื่องใหม่ แล้วก็อันนี้ผมได้ดูก่อน ตามเคยนะ ก็ตบหน้ารอบสื่อด้วย <laughs> ก็ มันเป็น ฉบับที่ยกเครื่องใหม่แล้วก็งานภาพ มาในสไตล์แอนิเมชันที่ตอนแรกอ่ะผมคิดว่าแบบมันจะลอก Spider-Verse อ่ะหลังดูตัวอย่าง เอาเป็นว่ามาพูดถึง ความรู้สึกหลังดูเลยก็แล้วกันนะครับ ความเห็นหลังดูของผมก็ รู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ ยกเครื่องใหม่อ่ะของนินจาเต่าที่ใช้ได้เลย แล้วก็เล่าออกมาได้สดใหม่ แล้วแบบมันไม่ไปซ้ำแบบภาคเก่าๆด้วยอ่ะทำให้รู้สึกแบบเอ้ย มันดีใช้ได้เลย แล้วก็ เรารู้สึกตามแบบ ตัวละครได้ดีกว่า รู้สึกแบบเป็นเพราะบทมันดีกว่าด้วยแหละ เพราะว่า ถ้าให้พูดไปมากกว่านี้อาจจะสปอยแต่แค่แบบผมรู้สึกว่า part ของ ตัวละครบางตัวสามารถเล่าออกมาได้ดีกว่า เริ่มที่ข้อเสียกันแล้วกันครับ ข้อเสียของผมก็ยอมรับว่าอันนี้ขออนุญาตไม่ได้เหยียดนะครับ ไม่ได้เหยียดอะไรใครอะไรนะ แต่รู้สึกว่า อย่างตัวละครของ April O'Neil ใช่ไหม ที่แบบในฉบับนี้เปลี่ยนเป็นคนแบบผิวสีแล้วก็แบบไม่ผิวดำแล้วก็ ไม่ได้เหยียดนะ แต่แค่ มันอาจจะต้องใช้เวลาแบบปรับนิดนึงอ่ะ เพราะว่า ดูครั้งแรกแล้วแบบเฮ้ยอาจจะแบบ ไม่ชินเท่าไหร่อ่ะ แต่ว่าพอเราดูจนจบเรื่องอ่ะ เราก็สามารถ enjoy กับ แล้วก็เข้าถึงตัวละครเหล่านี้ไปได้ครับ แล้วก็ ผมรู้สึกว่าอีก part หนึ่งคือผมรู้สึกว่าตอนตัดเข้าแบบเอ้ยเข้า part ตัวร้าย ผมรู้สึกว่ามันตัดง่ายไปหน่อยอ่ะจู่ๆก็แบบร้ายง่ายเกินไปหน่อยในช่วงท้าย แล้วก็ มาถึง ผมรู้สึกว่าตอนจบ อาจจะเสียงแตกนะ อาจจะเสียงแตก ในมุมมองผมนะผมว่าเพราะว่าผมไปดูในอินเทอร์เน็ตบางคนก็ชอบ บางคนก็แบบเอ้ยไม่ชอบ บางคนก็แบบเอ้ยบอกว่าเอ้ยมันนี่มันไม่มันหลุดแนวนินจาเต่านี่อะไรประมาณนั้นน่ะ จากฝรั่งแต่นี่จากฝรั่งผมยังไม่รู้ว่าคนไทยจะคิดยังไง แต่แค่ ผมรู้สึกว่า มันยังแบบ อธิบายไม่ถูกอ่ะ เพราะว่าถ้าพูดไปมันจะเป็นการ spoil แบบ spoil เลยอ่ะ เพราะฉะนั้นขอยังไม่พูดนะครับ แล้วก็มาที่ข้อดีกันบ้างเอาเรื่องที่งานภาพที่เป็นประเด็นก่อนเลย ตอนแรกผมนึกว่าแบบเอ้ยมันจะงานภาพแบบเอ้ยมันลอก Spider-Verse หรือเปล่าอะไรประมาณนั้นน่ะแต่พอดูจริงๆเอ้ยไม่ใช่นะไม่ใช่ งานภาพมันเหมือนกับแบบ มันเป็น เอาเป็นว่าเหมือนกับเป็นรูปทรงที่แบบบางสุดบางส่วนก็วาดไม่เสร็จไม่ใช่มันไม่ดีนะมันเป็นสไตล์ของหนังแล้วก็ทำให้มันมีความแบบ โดดเด่นเป็นของตัวเองแล้วแบบไม่ไปซ้ำกับ ชาวบ้านเขาอ่ะ แล้วก็ part เรื่องแบบพล็อตเรื่องผมรู้สึกว่าเล่าออกมาได้ดีมากแล้วก็แบบเปลี่ยนบางจุดแล้วก็เปลี่ยนแล้วมัน work อย่างตัวแบบอาจารย์สปลินเตอร์ผมรู้สึกว่าเล่า part นี้ออกมาได้ดีมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์แล้วก็ เซอร์ไพรส์จริงๆอ่ะเซอร์ไพรส์ของจริงก็คือ Easter egg ผมขอไม่พูดเยอะแล้วกันนะว่า Easter egg เป็น Easter egg อะไร Easter egg ในจักรวาลนี้หรือเปล่าหรือยังไง ผมว่าเก็บไปดูเอาเองแล้วกันนะครับ แล้วก็ ฉากแอคชั่น comedy ดราม่าผมรู้สึกว่ามันครบเครื่องหมดอ่ะ แล้วแบบมันไม่มีอะไรจะติเท่าไหร่ในจุดนี้ใน part นี้ผมรู้สึกว่ามันเล่าออกมาได้แบบ ก็ลงตัวแล้วแบบดูเพลินๆตั้งแต่ต้นยันจบเลยอ่ะมันไม่มีแบบจุด ที่น่าเบื่อเท่าไหร่อ่ะอาจจะเป็นแบบจุดตะหงิดตะหงิดนิดหน่อย แต่ว่า มันก็ถือว่า แต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกว่าอาจจะทำให้คนเอียนก็คือมันเป็นการเล่าแบบ Origin Story ตั้งแต่แบบ เริ่มต้นหนึ่งใหม่เลยอ่ะ ทำให้ ผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้คนเอียนแล้วหรือเปล่าเพราะว่าแบบบางคนบางจุดก็แบบไม่ค่อยอินแล้วอ่ะ ก็ต้องรอดูครับแต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เสียงตอบรับ ในบ้านเราจะออกมาเป็นยังไงนะแต่ว่าส่วนตัวผมอยู่ในเกณฑ์ชอบแล้วแบบชอบเอาว่าผมชอบงานภาพแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือชอบดนตรีประกอบผมว่า ถือว่าดีใช้ได้เลยนะ แล้วก็ จริงๆมัน หนังช่วงนี้อาจจะเป็นเพราะว่าแบบ คือผมดูแล้วแบบมัน ผมอาจจะเป็นเพราะช่วงหลังผมเลือกหนังไปดูในโรงมันก็เลยไม่ได้เจอหนังแย่นึกออกไหม ยกเว้นแบบ Insidious อะนะ <laughs> แล้วก็ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือ เสียงพากย์ผมเชื่อเลยว่าแบบ เขาไปเอาคนมาเยอะมากเอานักแสดงมาเยอะมากจนแบบโอ้โหอึ้งเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวคนนี้มาทีเดี๋ยวคนนี้มาทีแต่ว่าพากย์ไทยอันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าแบบ จะเป็นยังไงอ่ะแต่ว่า ถ้าแนะนำให้ดูภาคอังกฤษผมว่าน่าจะอินกว่านะ แล้วก็การตัดต่อการแบบไหลลื่นตัดไปอีกฉากตัดไปอีกฉากผมรู้สึกว่าไหลลื่นใช้ได้เลยแล้วก็ไม่ค่อยมีแบบอะไรติดเท่าไหร่อาจจะมีแค่แบบรู้สึกว่าแบบบางจุดมัน คือยอมรับแหละว่าภาคเนี้ยมันเป็นภาคต้นกำเนิดแล้วก็มันเล่าในช่วงเวลาที่แบบนินจาเต่ายังแบบโอ้โหนี่มันแบบ ฝึกหัดอยู่อ่ะใช้คำนี้แล้วกันฝึกหัดอยู่ทำให้ ผมเชื่อว่าแบบบางคนอาจจะแบบ ไม่ค่อยอินหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีแบบซูเปอร์ฮีโร่ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรแบบ เล่าตั้งแต่จุดเริ่มต้นบ่อยๆเยอะๆทำให้เรื่องนี้ ไม่แน่ใจว่าคนจะอินหรือเปล่าแต่ว่า ผมว่าเล่า ในแง่ของหนังเรื่องนึงอ่ะพล็อตเรื่องดีมากบทดีใช้ได้ แล้วก็แบบ โดยภาพรวมถือว่าเป็นหนังดีเรื่องนึงเลยนะแต่ว่าอาจจะแบบ ผมไม่รู้ว่า ตอนจบอ่ะจะเป็นอย่างคนจะคิดยังไงอ่ะแต่ผมรู้สึกว่า ยังรู้สึกว่าแบบมัน คลุมเครืออยู่อ่ะแล้วแบบ พอกลับมาคิดดูอีกทีแล้วแบบคือมัน โอ้โหมันพูดยากมากเลยถ้าไม่สปอยอ่ะแต่แค่ ผมรู้สึกว่าอาจจะเสียงแตกแล้วกันเพราะว่าผมไปดูแบบบางช่องของฝรั่งมาเขาก็แบบ ก็ไม่ค่อยถูกใจ ตอนจบนี้แต่ว่า ผมรู้สึกว่าแบบคลุมเครือแบบอยู่ตรงอยู่กึ่งกลางอ่ะ คือจะชอบก็ ไม่เชิงจะไม่ชอบก็ไม่เชิง ก็ สรุปแล้วนินจาเต่าเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่มาแบบสดใหม่เลยมาแบบสดใหม่จริงๆต้องยอมรับเลยครับแต่ว่าแม้มันจะมีบางจุดที่แบบขัดใจแล้วแบบแปลกๆแล้วแบบอาจจะไม่แบบไม่ชินใช้คำนี้ดีกว่าไม่ชินอยู่บ้างแต่ว่าเป็นหนังอีกเรื่องนึงที่ เป็นแอนิเมชันอีกเรื่องนึงที่ผมว่าเป็น เล่าจุดกำเนิดใหม่ได้ดีใช้ได้แล้วก็ภาพสวยมีความโดดเด่นเป็นของตัวเองครับโดยนินจาเต่า เวอร์ชันนี้ภาค Mutant Mayhem จะฉายในวันที่ 24 สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ในบ้านเรานะครับ แล้วสุดท้ายนี้ฝากกดติดตามช่องและเพจหมาแกะหนังด้วยนะครับ